สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดเชิงเลนนะครับนี่ แต่อยู่ด้านนี้นะครับ อยู่ตรงพับพารัชกาลที่ 5 นะครับ วัดบพิตรพิมุขวรวิหารนะครับ หรือว่าวัดเชิงเลน ตรงนี้ก็จะเป็นคลองโอ่งอ่างนะครับ พามาชมบรรยากาศด้านนี้นะครับ ปกติผมจะเข้าแต่ด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวไปชมวัตถุมงคลกันครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ปี 2515 นะครับ รุ่น 2 นะครับนี่ บูชา 3,000 นะครับ โอ้ปี 2515 เลยนะครับทุกคน ถือว่าเป็นเหรียญที่เก่าอยู่นะ แล้วก็มีพระผงปิดตาปี 2515 2,000 นะครับ อันนี้ร่วมบุญสร้างอนุสรณ์100 ปีกองบุญละ 499 รับเหรียญรุ่น100 ปี เหรียญรุ่น100 ปีบูชา 499 นะครับ แล้วก็มีพระกริ่งนะครับนี่ พระกริ่งศีลห้ารูปเหมือนปี 56 บูชา 227 คูณ 5 องค์ก็เป็น 11,035 บาทนะครับ มีทั้งหมด 5 องค์นะครับ แล้วก็มีพระปิดตาบูชา 199 นะครับ แล้วก็มี เหรียญปี 2544 พลังยันนะครับ พิธี 227 รูปนะครับ แล้วก็ 227 วัด เหรียญปี 2545 อรหังกลีบบัวนะครับ ปี 44 บูชา 500 ปี 45 บูชา 500 นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ แล้วก็ ร่วมบุญสร้างอนุสรณ์100 ปีกองบุญละ 199 รับกลีบบัวเคลือบแดง บูชา 199 นะครับ มาด้านนี้นะครับเป็นเหรียญปี 2545 เรียมบูชา 700 นะครับ นี่ก็ปี 2544 พร้อมเลี่ยมนะครับ 700 ด้านนี้ร่วมบุญสร้างอนุสรณ์100 ปีกองบุญละ 199 นะครับ รับพระกลีบบัวเคลือบเขียวนะครับ อ๋อ นี่จะมีเคลือบเขียวแล้วก็กลีบบัว เคลือบเหลืองนะครับ ก็ 199 เหมือนกันนะครับนี่ แล้วก็ กลีบบัวเล็ก 99 นะครับ
ช่างเข้ามาไหม
อันนี้ กองบุญละ 1,299 นะครับ นี้ 6 รายการเลยนะครับ นี้ 6 รายการ นี่พระสมเด็จนี่ก็ ปี 2554 นะครับ บูชา 150 นะครับ
ทำอะไรกันไม่รู้ เนี่ยหลังคาบ้านเรา
เป็นพระประธานนะครับ ก็มีนะครับขนาดตัก 9 นิ้ว รับพระพุทธบพิตร หน้าตัก 9 นิ้วนะครับ 10,000 นะครับ แล้วก็ขนาด 5 นิ้วก็ 3,000 นะครับ นี่ก็ร่วมบุญสร้างอนุสรณ์100 ปีนะครับ กองบุญละ 199 นะครับ ก็รับพระกีบบัวนะครับ โอ้พระปิดตาทุกคนพระปิดตา 499 พระปิดตา นี่ก็คือวัตถุมงคลของ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ นี่ก็คือโบสถ์ของทางวัดนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นวัตถุมงคลนะครับ ที่ผมเคยพาเพื่อนๆมาชมบ่อยๆนะครับ วันนี้ก็เลยพาชมด้านพลับพลานะครับ ฝนตกอีกแล้วเพื่อนๆ ตกทุกวันเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ